นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 ระเบิดศึกความมัน สมกับการรอคอย ระหว่างอดีตศิษย์ร่วมค่ายยอดเพชรแป๋งกองปราบ และวันมีโชคภูหงษ์ทอง
วันนี้ผมชอบยอดเพชรตัวเดียวเลย
ยอดเพชรนี่จะได้เปรียบรูปร่าง
ผมชอบวันมีโชค ยอดเพชรผมว่านิ่งกว่า
ยอดเพชรนี่ดีแต่ช้า
ในส่วนตัววันมีโชคใจมันดีกว่าแล้วก็มันยืนมวยสวยแล้วมัน ดุดันไง
โดยศักดิ์ศรีของมวยรุ่นพี่ยอดเพชรพกความมั่นใจมาเต็มที่ ส่วนวันมีโชคก็ผ่านการซ้อมมาอย่างหนักทำให้ทั้งคู่แลกหมัดแลกเข่ากันอย่างไม่ยั้งชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร หลังการชกครบ 5 ยกกรรมการชูมือให้วันมีโชคชนะคะแนนยอดเพชรไปอย่างสมศักดิ์ศรี
แต่เขาซ้อมดีมาก แล้วไฟหน้าแก้ตัวใหม่
สมศักดิ์ศรี
ยกห้าชิงดำแต่วันมีโชคได้เปรียบ ออกอาวุธได้ดีกว่า
โอ้ดีใจมากเลยครับที่แกทำมวยสำเร็จ
ดีใจครับ เขารอบ4 คนแล้วคนแรก
ติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 ได้ทางแฟนเพจ บัลลังก์ฝันคนพลังเสือ